สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ครับเรามีนะฮะเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับนะวัดถ้ำสิงโตทองนะครับนะฮะนี่ฮะวันนี้มีมากมายหลายรายการนะฮะวัดถ้ำสิงโตทองนี่คือวัดที่หลวงปู่มาสร้างไว้นะครับที่จังหวัดราชบุรีอำเภอจอมบึงนะครับที่สร้างอุโบสถกับในหลวงนะครับรเก้านะครับนะมีภาพอยู่ที่อุโบสถเลยนะครับในวันพุทธาภิเษกผมไปมาเหมือนกันนะครับนะได้เห็นภาพนะฮะแล้วก็นะฮะมีกุฏิหลวงปู่นะฮะที่อยู่บนยอดเขานะครับนะสามารถผ่านไปได้สามารถไปแวะชมแวะกลับนะฮะหลวงปู่ได้นะครับที่วัดถ้ำสิงโตทองอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับวันนี้ผมมี นะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับนะหน้าใหญ่นะครับนะพิมพ์หน้าใหญ่มาแบ่งปันพี่น้องครับรุ่นเงินล้านนะฮะในราคาย่อมเยาพี่การันตีพระแท้ให้ตลอดชีพและก็ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่สระบุรีครับวันนี้มาแบ่งปันพี่น้องกันนะครับนะยี่สิบเอ็ดรายการนะฮะชอบถูกใจรายการไหนสามารถปิดเข้ามาได้เลยนะครับน้องเรียบให้เรียบร้อยเรียบเรียบให้เรียบร้อยแล้วพี่นะฮะบอกเลยว่าสวยถูกใจทุกคนแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาชมรายการที่หนึ่งกันเลยครับ รายการที่หนึ่งครับมาเป็นองค์นี้เลยพี่นี่ฮะ นี่ครับ รายการนี้ครับโอ้ยรายการนี้มีเดี๋ยวผมเรียบให้ใหม่นะครับเดี๋ยวผมเรียบให้ท่านทะลอกนิดนึง นะครับรายการนี้ครับเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะฮะหมายเลขสองครับนะฮะหมายเลข code number หมายเลขสองครับเนี่ยฮะ เนื้อเงินหน้ากากทองคำพี่นะฮะจมูกร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ฮะสวยๆอย่างนี้ฮะเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับตอกงอชัดเจนนะครับหมายเลข code number หมายเลขสองครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะสวยๆเลยพี่นะฮะ นี่ฮะงอพี่นี่ฮะเลข code number หมายเลขสองครับ นี่ฮะเนื้อเงินหน้ากากทองคำครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่ สองพัน นะครับนะขอที่ สองพัน บาทนะครับนะรุ่นเงินล้านนะครับรายการที่หนึ่งครับ ต่อมารายการที่สองครับนะเป็นเหรียญอัลปาก้าลงยาไล่สีครับนะฮะนี่ เลข code number สามสี่ครับ เลข code number สามสี่พี่รายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับ รายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะฮะถ้าองค์ไหนสองร้อยเนี่ยฮะ วันนี้ผมมาแบ่งเนี่ยฮะสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยพี่เอายกคู่นะผมคิดเพียงแค่สี่ร้อยถ้าองค์ไหนสองร้อยห้าสิบบาทพี่ยกคู่สี่ร้อยบาทได้เลยนะครับ นี่ฮะต่อมาองค์ที่สามครับเป็นเนื้อสองกษัตริย์นะฮะลงยาเขียวเหนียวซับนะฮะเลข code number หกสามครับเนี่ยสองต่อสองเคชัดเจนพี่นะฮะลงยาด้านหลังด้วยนะครับนี่ นะครับนี่ลองชมดูพี่ชายนะฮะลองชมดูนะครับ นะฮะชอบถูกใจปิดอย่างเข้ามาได้นะครับนี่ รายการนี้ครับนะฮะลงยาเขียวเหนียวซับครับ นะฮะเนื้อ สองเค ครับนะฮะ นี่ฮะ นะสีเปิดนิดนึงนะพี่สีเปิดนิดนึงนะครับนะขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอนะครับ ต่อมารายการที่สี่ครับรายการนี้ครับเป็นเพ้นเสมือนจริงนะครับนะเนื้ออัลปาก้าสอดไส้ทองแดงครับนี่เนื้ออัลปาก้าสอดไส้ทองแดงครับพี่ดูด้านหลังครับ นี่ฮะสอดไส้ทองแดงซาตินนะครับเลข code number หมายเลข สี่ครับเลข code number หมายเลขสี่ด้านหน้าเพ้นเสมือนจริงครับ ด้านหน้าเพ้นเสมือนจริงนะฮะหลวงปู่โต๊ะนะฮะรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะฮะรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะฮะรายการที่สี่นะฮะ ต่อมารายการที่ห้าครับนะรายการที่ห้าโอ้โหจมูก รายการที่ห้าขอไม่ไม่เอานะฮะจมูกไม่ดีจมูกบุกเนี่ย น่าจะเป็นที่อ่า น่าจะมีโดนโดนจมูกโดนแน่ช่างช่างเลี่ยมโดนแน่เลยครับไม่เป็นไรครับนะมาต่อองค์ที่ห้าครับน้องใหม่ รายการนี้ครับเป็นเนื้อกระไหลเงินลงยาชมพูทึบนะครับเลข code number สองแปดนะฮะลงยาชมพูทึบนะฮะองค์นี้ผมขอสองร้อยห้าสิบบาทยกคู่สี่ร้อยนะครับองค์ที่สี่นะฮะ ต่อมารายการที่หกครับเป็นเนื้ออาปาก้าลงยาธงชาตินะฮะลงยาธงชาติด้านหลังน้ำเงินนะฮะเลข code number หมายเลขสามครับเนี่ยฮะองค์นี้สองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันครับรายการที่หกนะฮะ ต่อมารายการที่เจ็ดนะฮะเป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะเนี่ยฮะทองทิพย์เลข code number ครับ เลข code number นะครับขออนุญาตส่งนะพี่นะครับเลข code number หนึ่งสี่ครับเลข code number หนึ่งสี่นะฮะรายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทครับนะฮะ รายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่เจ็ดครับต่อมารายการที่แปดครับ รายการที่แปดครับเป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะสอดไส้อัลปาก้านะครับเนื้อทองทิพย์สอดไส้อัลปาก้าตอกโค้ดจีนเลข code number สองหนึ่งครับเลข code number สองหนึ่งพี่รายการที่เนื้อสอดไส้เลยนะฮะผมขอที่สองเอ้ยสามร้อยนะครับนะสอดไส้นะเหรียญสอดไส้หายากนะพี่นี่ฮะสอดไส้ทำยากนะครับรายการที่แปดนะครับขอสามร้อย สามร้อยยกคู่ผมคิดแค่ห้าร้อยพอนะครับต่อมาครับเป็นลงยาประกัดนะครับเอ้ยปลาคาร์ฟนี่อ่าปลามงคลพี่เห็นไหมเห็นพี่เห็นปลาว่ายไหมลงยาปลามงคลครับนี่ นี่ครับสายคลาสสิกนะฮะลงยาปลามงคลครับปลาครับนะฮะเลข code number หนึ่งเก้านะใช่ไหม นี่ฮะเลข code number หนึ่งเก้าเนื้อตอกอครับนี่ฮะฝังพลอยที่สังกะติครับนี่ฮะรายการนี้สามร้อยบาทนะครับยกคู่ห้าร้อยนะฮะ ต่อมาเป็นเพ้นเต็มองค์ครับนี่เลข code number หมายเลขเก้าครับขอสามร้อยบาทพอนี่ครับเลข code number หมายเลขเก้าขอสามร้อยบาทนะเพ้นเสมือนจริงพี่นะครับเพ้นเต็มองค์ด้วยนะหน้าหลังเลยพี่นี่นะเนื้อนี่เนื้อพิเศษนะครับนี่น่าเป็นอัลปาก้านี่ครับรายการนี้ขอสามร้อยบาทนะครับพี่ชายเอ๊ะขอสามร้อยบาทเออสามร้อยบาทนะพี่นะแบ่งปันกันครับนะไม่เป็นไร ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่เอ็ดเป็นแบ็คโดเดียมลายทองเลข code number สองสามนะตอกแบ็คนะนี่ฮะ รายการนี้ก็สามร้อยบาทพี่ชายนะฮะสามร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองครับเป็นเนื้อกระไหลเงินลงยาแดงนะฮะแรงฤทธิ์นี่เลขค้นเบอร์ห้าห้าศูนย์ครับเลขค้นเบอร์ห้าศูนย์นะครับสองต่อสองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบสองครับต่อมารายการที่สิบสามครับเนื้อกระไหลเงินนะครับลงยาน้ำเงินพี่เลขค้นเบอร์สามหกนะองค์นี้ก็ขอสองร้อยห้าสิบบาทครับในรายการที่สิบสามครับ ต่อมาครับเป็นรุ่นนี้ ต่อมาเป็นรุ่นสมพ่อหลวงพ่อสมเด็จศักดิ์สิทธิ์นะครับนั้นอยู่ที่สระบุรีนะฮะรุ่นร่ำรวยเงินทองพี่เลขค้นเบอร์เก้าแปดนะย้ำว่าทุกองค์มีกล่องนะฮะย้ำว่าทุกองค์มีกล่องนะฮะให้ผู้พี่น้องบูชาครับส่วนรุ่นนี้ครับมาเลี่ยมเป็นพลายเงินครับนี่เลี่ยมพลายเงินสวยๆครับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะฮะอยู่สระบุรีนะแวะไปกราบไหว้กันได้พี่ขอพรได้นะฮะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ นะฮะ องค์นี้นะครับน้องขอแบ่งที่เนื้อ สองเค หรือเปล่าพี่นะฮะรายการนี้ขอแบ่งที่สองร้อยห้าสิบบาทยกคู่ได้นะครับ ต่อมาองค์นี้ครับสองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับเลขค้นเบอร์เก้าหกครับเนื้ออะไรเลยนี่ฮะลงยาแดงลงยาเขียวด้วยน่าจะทองทิพย์นะฮะนี่ฮะรายการที่สิบห้า ต่อมารายการที่หกครับรายการที่สิบหกนะครับขอเป็นแบ็คทองนะครับแบ็คลายทองพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดนะครับขอที่สามร้อยนะครับรายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะองค์นี้สวยนะ ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมารายการถัดไปครับรายการที่สิบเจ็ดครับรายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทนะครับยกเลขค้นเบอร์สามสามครับเลขค้นเบอร์สามสามครับ ต่อมารายการนี้ครับน่าจะเป็นกระไหลเงินทองหน้าครับรายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบครับนะฮะรายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบครับชุบสามกษัตริย์สองกษัตริย์นะฮะรายการที่สิบแปดขอสามร้อยห้าสิบบาทยกคู่หกร้อยนะฮะ ต่อมารายการที่สิบเก้าครับรายการที่สิบเก้าครับนี่ฮะ นี่ฮะตะกรุดเงินครับนะติดตะกรุดเงินสังคติเลขค้นเบอร์สามแปดครับเลขค้นเบอร์สามแปดพี่รายการนี้ผมขอสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะเท่ากัน รายการนี้ก็มาครับขอสองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันพี่รีบนะฮะใครไวใครได้เลขค้นเบอร์เก้าหนึ่งครับใครไวใครได้พี่นะฮะเอาไปพี่นะฮะรายการที่ยี่สิบนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันยี่สิบรายการชอบถูกใจรายการไหนสามารถปิดเข้าได้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้พิเศษครับเป็น อี พี พิเศษนะฮะใครไวใครได้พี่นะวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยขอบคุณมากครับ